บวันนี้iCarกลับมาแล้วนะครับผม วันนี้อยู่ในสภาพขาสั้นเลยต้องบอกว่าตั้งแต่ไลฟ์สดมาไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นเลยนะครับผม ช่วงนี้จำเป็นจริงๆนะครับผมเพราะว่าทางบ้านได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าเราจะมา ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าด้วยว่าเรามีร้านอยู่ในเมือง แต่จะแจ้งว่ารถย้ายออกมาก่อนน้ำจะท่วมทุกคัน อันนี้ให้ลูกค้าสบายใจเลยนะครับผมว่าซื้อรถกับเรารถเราปลอดภัยทุกคันนะครับผม อันนี้คือผมและทีมงานเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับผมเราวางแผนแบบรัดกุมมากๆ ช่วงนี้ก็ต้องช่วยญาติพี่น้องที่อยู่บริเวณในเมืองด้วยนะครับผมเพราะว่าได้รับผลกระทบกันเยอะมากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมช่วงก่อนหน้านี้เราก็เปิดโรงครัวไป 2-3 วันเลยนะครับผม อันนี้ต้องเป็นกำลังใจนะครับiCarก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาว chiangmai ด้วยนะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผม เจาะลึกกันเลยวันนี้เรามาไลฟ์สด Ford Ranger นะครับผมตัวนี้เป็นหน้าเชนนะหน้าสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น Next Gen เพราะว่าเขาจดทะเบียนปี 2022 เลยนะครับผมรถมือเดียวภาคเหนือนะครับผม เอี่ยมมากๆตัวนี้เป็น 2.0 Limited นะครับผม Option แน่นๆเลยเกียร์ออโต้10 สปีดนะครับ 4 Wheel ภายนอกภายในเอี่ยมมากนะครับผมแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยบรรทุกหนักเลย นี่ตัวนี้มีตัวซอฟฝาท้ายให้ด้วยจากโรงงานนะครับผมฝาท้ายเขาจะบัง นี่เลย แม็กไลเนอร์ของ Ford Ranger นะครับตรงรุ่น ล้อแม็กนะครับเป็นอลลอยขอบ18จากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของตัว Limited เลยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำแท้จากโรงงานมาเดี๋ยวเรามาดู ภายในกันนะครับ เปิดให้ดูโอเคครับผมภายในเอี่ยมสุดๆเลขไมล์เพียง 62,000 กว่ากิโลเท่านั้น คือจริงๆ ผมมีรถอัปเดตเยอะมากนะครับที่ซื้อมายังไม่ลงเทรลเลอร์ก็อีกเยอะมาก <laughs> แต่ว่าโกลาหลนิดนึงนะครับผมท่านใดที่อยู่เชียงใหม่จะรู้ดีนะครับเชียงใหม่เกิด นะครับผมอุทกภัยนะครับผมครั้งใหญ่เลยนะครับผมก็คือน้ำท่วมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็ย้ำนะครับว่าร้านของเราร้านของพวกเราปลอดภัยนะครับผม ทุกๆสาขาเลยนะครับปลอดภัย คือรถขายต้องมาเป็นที่หนึ่งเลย เรารีบย้ายรถขายก่อนทุกคันเลยนะครับคือ save รถของลูกค้าทุกคันนะครับขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับหลายๆท่านด้วยนะครับที่เกิดวิกฤตในครั้งนี้นะครับผม ที่พบกับวิกฤตในครั้งนี้ เช่เนี่ยครับผมถุงลมนิรภัยกี่ลูกพี่โก้คันนี้4ลูกนะครับผมตัวนี้เป็น Ford Ranger Limited นะครับตัวนี้ไม่ใช่ XLT นะครับมันจะอัปเกรดมาจาก XLT นะครับเขาได้หน้าจอ Android จากโรงงานนะครับผมเกียร์ออโต้10 สปีดเป็นเครื่อง 2.0 จากโรงงานนะครับแล้วก็เป็น 4 wheel ด้วย ท็อปในท็อปเลยนะครับคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะเมื่อก่อนมันต้องขายกันประมาณ 700,000 นะครับแต่วันนี้เราเอามาแบบลดราคาแบบโปรโมชั่นแบบเร้าใจเลยปี 2022 รถเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นรถมือเดียวนะครับผม กุญแจนะครับเป็น keyless จากโรงงานนะครับผม ปุ่ม push start นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับผม มา เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันนะครับเอี่ยมๆเลย นี่นะครับ นี่ เครื่อง 2.0 นะครับเทอร์โบน็อตไม่มีขยับนะครับใสกิ๊กนะครับเดิมทุกจุด ไฟหน้าเอี่ยมมาก ไฟหน้าเป็นแบบ clear lane นะครับผมเป็น LED นะครับแล้วก็โปรเจคเตอร์แล้วก็กระจังหน้านะครับผมเป็นตัว change ตัวสุดท้ายนะครับกระจังหน้าตัวนี้ถ้าลูกค้ามองผ่านๆมันจะคล้ายๆเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ตัวปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Next Gen เหมือนกันนะครับผม สวยงามมาก คันไหนบรรทุกน้ำไปบริจาคได้บ้างครับบรรทุกน้ำไปบริจาคนี้น่าจะเป็นคันนี้นะครับเพราะคันนี้เรายังไม่ได้ขาย <laughs> เราไว้ลุย รถลุยเราจะยังไม่ขายให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวเราเก็บงานแล้วเราค่อยขายช่วงนี้ขอใช้ลุยก่อนนะครับผมอันนี้ เพิ่งลงเทรลเลอร์มาผมไม่โพสต์ขายนะผมใส่ชุดแต่งแล้วก็ลุยเลยเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่จับยกสูงเอาไว้ลุยเอาไว้ทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้เป็นไททัน 3.2 นะครับผมเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเสร็จเดี๋ยวเผื่อจะได้มาไลฟ์สดให้ชมนะครับแต่ช่วงนี้ขออนุญาตใช้ก่อน โอเคนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆภายในก็สดมากนะครับ ดูภายในนะครับเอี่ยมมาก แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับต้องบอกว่ารถ 90% บวกๆเลยนะครับ และเป็นรถมือเดียวด้วย ราคานะครับผม 629,000 บาทนะครับผมคันนี้ผ่อนค่างวดเริ่มต้น อยู่ที่ 10,500 กว่าบาทนะครับราคานี้ทางร้านแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ iCar chiangmai นะครับผม Ford Ranger นะครับ Limited นะครับ 2.0 Turbo เกียร์ออโต้ 4 Wheel นะครับเป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับผม รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสวยครบจบแน่นอนนะครับได้กุญแจ keyless ได้ Option เต็มจากโรงงานนะครับผม โอเคนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับคันนี้ สวยครบแล้วก็รถที่ผมเข้ามาผมมี FX4 Max ราคาไล่ๆกันเลยเราตั้งเท่าไหร่นะ FX4 Max ผมตั้งเพียง 659,000 บาทแพงกว่าตัวนี้ 30,000 กว่าบาทคันนี้เลขไมล์ 60,000 กว่ากิโลนะครับเราชี้แจงก่อนแต่ FX4 Max อะครับเลขไมล์จะอยู่ประมาณ 140,000 กว่าๆนะครับผม อันนั้นก็ราคาก็จะ ถูกเพราะว่าจริงๆ FX4 Max อะครับราคามือหนึ่งเขาจะแพงเขาได้โช้คฟ็อกจากโรงงานเลย แต่ว่าเราขายให้แบบราคาเร้าใจเลย นะครับผมเพราะว่าไมล์มันแสนกว่ากิโลแต่ว่าได้รถมือเดียวอันนี้ให้ลูกค้าไว้เป็นตัวเลือกนะครับว่าชอบแบบไหนสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ iCar ของเรานะครับผม เดี๋ยวผมพาโฉบๆไปดูนะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่โกลาหล นิดนึงนะครับผม โชคดีนะครับที่นักเรียนปิดเทอมเราก็ยังพอมีบริเวณ อันนี้ Next Gen ของเราเราเคยไลฟ์ยังคะเนี่ยพี่กบ ยังไม่เคยไลฟ์เลย นะครับอันนี้ Next Gen นะครับผม นี่ FX4 Max พอดีผมเอาล้อไปทำสีนะครับ บันไดข้างนะครับตรงรุ่นเลยมันจะ น้องๆ Raptor เลย FX4 Max เดี๋ยวไว้เรามาไลฟ์เจาะลึกให้ดู แต่ล้อนี้ไม่ใช่ล้อของเขานะครับผมเอาล้อไปทำสีไม่อยากจะดูแปลกๆนิดนึงนะนี่ได้โช้คฟ็อก4ต้นนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับเอาไว้พิจารณานะครับอันนี้พาเดินดูเฉยๆนะครับ รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาได้ไลฟ์เจาะลึกให้ลูกค้าดูนะครับผม Navara Black Edition เราก็มีนะ4ประตูที่เราขายแบบ ถูกมากอ่ะปี 2019 ไมล์ 40,000 นะครับผมไททันนะครับตัว GT Premium เราก็มีนะครับผม คันนี้นะครับล้อนะครับยางใหม่4เส้นนะครับเป็นยางของ Maxxis นี่นะครับ Navara Black Edition ตัว E ไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลนะครับผม นี่นะครับ ที่พี่ก๊อฟถามนะครับว่าคันไหนบรรทุกน้ำ คันนี้ <laughs> บรรทุกน้ำอยู่นะครับบรรทุกไว้เฉยแต่ไม่ได้เอาไปลุยเพราะว่าคันนี้มีลูกค้าเซ็นสัญญาแล้วเราไม่เอาไปลุยนะครับ เรารถที่เราลุยคือรถที่ยังไม่ได้โพสต์ขายให้ลูกค้าแล้วก็ยังไม่มีเจ้าของ อย่างเช่นคันนี้นะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ลงเทรลเลอร์แล้วก็เอาไปใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอเก็บรายละเอียดเราก็จะไม่ใช้แล้ว นะครับผมต้องเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะว่ารถที่ใช้งานกับรถขายเราต้องแยกแยะกันชัดเจนนะครับผมมันสำคัญเนาะเราต้องถนอมรถ ในเต็นท์ทุกคันเพราะว่ารถในเต็นท์ก็ถือว่าเป็นรถของลูกค้านะครับมันก็ยังไม่ใช่รถของเรา 100% เนาะเดี๋ยวมันก็จะมีเจ้าของมีคนเข้ามาดูนะครับผม รับรองนะครับซื้อรถกับเราสบายใจได้เลยไม่โดนน้ำสักคันนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะสบายใจได้เลยหลายคนอาจจะเห็นนะครับที่ผมไปบริจาคของนะผมไม่ได้เอารถในเต็นท์ไปเลยผมเอารถส่วนตัวผมไปนะครับพังก็มีน้ำเข้าก็มีนะครับแต่เราไม่ซีเรียสเพราะว่าเป็นรถของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ซื้อมาขายนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากคันนี้นะครับไว้พิจารณาสวยครบจบแน่นอนนะครับผม Ford Ranger 2.0 Limited นะครับผม เกียร์ออโต้10 สปีดนะครับเป็น 4 wheel นะครับเลขไมล์ 60,000 กิโลราคา 629,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 1,500 กว่าบาทนะครับผมจัดสูงสุดได้7ปี84งวดรับฟรีประกันภัยชั้น1ไปเลยแล้วก็ที่สำคัญโปรโมชั่นนะครับ เอาแบบนี้ผมฟรียางใหม่ให้4เส้นอยากได้ยางแบบไหนดอก AT หรือว่าดอก HT บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับเพราะว่ารถปีมันใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันใช้งานมา 60,000 กว่ากิโลแล้วลูกค้าบางคนอาจจะไม่สบายใจกลัวยางมันสึกหรอไปนะครับผม เดี๋ยวเราจัดให้นะครับผมเอาเพื่อความสบายใจลูกค้าจะได้ใช้รถแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับผม โอเคนะครับฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ทางไอคาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม